สวัสดีทุกท่านนะครับ บารอนนี่ฮะ ก็ห่างหายไปเป็นเดือนเลยนะ ที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็เพราะว่าก็ไม่ได้มีธุระอะไรหรอก ก็คือผมได้ทำการ ปรับแต่งเปลี่ยนอุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์เล็กน้อยนะครับ แต่ว่าสั่งของไปอ่ะแล้วมันไม่ยอมมาสักทีนะครับ ก็เลยต้องรอนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับ เป็นเดือนเดือนเป็นเดือนหนึ่งเลยเนี่ย เออ ก็ต้องขออภัยนะครับสำหรับท่านที่เอ่อแบบว่ารอชมคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ก็ ต้องขออภัยมากๆเลยนะ <laughs> ไม่รู้จะว่ายังไงครับ ก็ได้แค่ขอโทษนะครับ และเกมที่ผมนะครับจะมาเล่นในคลิปนี้ก็คือ World of Warships นะครับ โลกแห่งเรือรบนั่นเองนะครับ ก็เกมนี้เป็นกระแสในช่วงหนึ่งนะครับ เนื่องจาก นะมันได้ทำการ Open Beta นะครับ เปิดให้บุคคลทั่วไปเล่นแล้วนะครับ ผมก็ไม่นึกว่ามันจะเปิดเร็วขนาดนี้นะ นึกว่าตอนแรกนึกว่าจะประมาณปลายปีนี้ซะอีกนะ แต่ก็โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับ เปิดเร็วก็ยิ่งดีนะ รู้สึกจะมีเสียงตอน closed beta เนี่ยจะมีเสียงเรียกร้อง นะ เรียกร้องพวก key เนี่ย เยอะมากอะ่ะ คือคนอยากได้ key เอามาเล่นนะครับ เขาก็คงแบบขี้เกียจแจก key หรือเปล่าก็เลยเปิดไปเลยนะครับ แต่มันก็ยังเขียนว่า beta work in process อยู่นะครับ ก็คือ อ่ามันยังไม่สมบูรณ์นะครับ ไม่สมบูรณ์มากก็ยังคงมีการปรับปรุงอยู่นะจ๊ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยแล้วกันนะเราเรือที่ผมจะมาเล่นเนี่ยลำแรกของคลิปนี้นะครับ ก็คงจะเล่นอยู่ลำเดียวแล้วก็คือ Tenryu นะครับ Tenryu เป็น Cruiser Tier สามนะครับของญี่ปุ่น นะ สายญี่ปุ่นเนี่ยผมจะเล่นเป็นอ่า <laughs> เกือบเกือบบอกว่าเรือหนัก มันไม่ใช่เรือหนัก มันเป็น Battleship เออ นะครับ Battleship นะ จะเล่นเป็นสายว่าคิดว่าจะเล่นสาย Battleship ครับสำหรับ เกมนี้นะ ของญี่ปุ่นนะครับ แล้วแล้วก็จะไปเล่นเรือบรรทุกเครื่องบินของอเมริกานะครับ ส่วนเรือตอร์ปิโดเนี่ยก็จะเล่นของญี่ปุ่นนะ มันก็ไปกันเลยแล้วกันกับ Tenryu นะครับ Cruiser Tier สาม ก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นนี่ก็เป็นเอเชียนะครับ คนก็ออนไลน์เยอะพอสมควรนะ สี่พัน กว่าคนนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณตีสาม ตีสามนะครับ คนยังออนไลน์เยอะเลยอะสุดยอดจริงๆ tier สอง tier สาม มาเป็น top tier เว้ย โอเคสำหรับจุดเด่นของเรือลำนี้นะครับ ก็คือเป็น cruiser นะครับ ที่มีตอร์ปิโดด้วยนะ มันประมาณกี่ลูกก็ไม่รู้อะแต่ว่ามันมีตอร์ปิโดนะครับนี่ เออเจ๋งปะล่ะเรือเป็น cruiser อะไรก็ไม่รู้มีตอร์ปิโดนะครับสุดยอดไปเลย ก่อนอื่นแล้วก็ เกาะกลุ่มเกาะกลุ่มกับเพื่อนไว้ดีกว่านะครับ อ่ะเจอแล้ว สิบสองกิโลนี่น่าปืนน่าจะไปไม่ถึงนะปืน Tenryu น่าจะอยู่ประมาณเก้าหรือเปล่าเก้าแปดเก้าหรือแปดกิโลนี่แหละ ครับยิงไม่ถึงอ่ะ โอเคเพิ่งยิงแล้วกัน โอ้ ลองลองมันต้องลอง โอ้โหไม่น่าจะโดน เจ็ดกิโลนี่มันโดนนี่หว่า โดนไหมวะเนี่ยไม่โดนเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดเรือหยุดเรือ ก็สำหรับการบังคับเบื้องต้นนะครับผมก็ได้ เคยลงคลิป วิธีสอน ตอนรีวิวไปแล้วนะครับตอนโค้ดเบต้านะครับ โดนไหม อืมโดนไปนัดหนึ่งนะจ๊ะ ลำหลังลำหลัง โดนไหมโดนไหม ไม่โดนว่ะ นี่ สามเหลี่ยมนี้จะตายแล้ว ไม่โดนว่ะ โอ้โห ยิงได้ โง่มากอะ Battleship เหรอ Battleship น่าจะโดนนะลำใหญ่ขนาดนี้ โดนหน่อยเถอะ อื้อสามนัดรวดครับ ก็มันจะไม่ค่อยเหมือนเอ่อ World of Tank นะครับที่แบบ กระสุนมันพุ่งเร็วมากอะ่ะ คือถ้าเป็นเรือรบเนี่ยกระสุนมันจะลอยโค้งๆวิถีโค้ง เอ้าทำไมไม่โดนวะ อืมโดนไปพันห้า เอ้ยอะไรพัง ซ่อมแป๊บ อืมโดน damage แล้ว อืมอืมปืนพังเลยว่ะเมื่อกี้ เฮ้ยตอร์ปิโด อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนตอร์ปิโดใครไม่ใช่ตอร์ปิโดเราตกใจแป๊บ เฮ้ยปืนพังไฟไหม้ด้วยอืมเราเพิ่งซ่อมไปเมื่อกี้ ถ้าจะแย่อืมนะสองพันเก้า เบรกเบรกอืมโดนนัดหนึ่งไม่เป็นไรวะ หลบหลังหินกัน โอ้โหไฟลุก เฮ้ยเสียงตอร์ปิโดเหรอ ตอร์ปิโดทีมเรา ทำไมมายิงแนวหลังนี้วะเนี่ย น่ากลัวเหลือเกิน โดนไหม อือหือจังๆครับแต่ว่าเบามาก โดนไหมเอ่ย ต้องโดนแหละเรือลำใหญ่ขนาดนี้ ล็อกหลบ เท่จังเท่จัง เฮ้ยล็อกบ้างล็อกบ้างอืมไม่โดนเว้ย จมไปเถอะพ่อคุณ จมจมจม เรืออะไรวะคาวาจิ อ้ายมาแล้ว กดผิด ไหนตอร์ปิโดข้างหน้านี่มัน Cruiser ใครวะเซนหลุย ไม่สนใจเรานี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะตอร์ปิโดอยู่แถวนี้เหรอวะ ไม่มี เอาไปกินครับเซนหลุยอืม เราสายบวกนะครับเราไม่โอ้โหสนใจก็ได้ ผมกำลังจะบอกว่าเราไม่สนใจใครทั้งนั้น เฮ้ยเรามีตอร์ปิโดนี่หว่าลืมใช้เลยอือหืออือหือสวยละ ว่าแล้วลืมใช้ตอร์ปิโดนะครับอือหือเครื่องพังด้วยสวยจริงๆ ความเร็วไม่ขึ้นเลยเครื่องพัง เออเมื่อกี้เราจมเรืออะไรไปได้วะ รู้สึกจะจมเอ่อ จมอะไรสักอย่างได้นะครับไม่ได้ดูชื่อเมื่อกี้ แต่เราก็โดนจมเหมือนกัน นะครับแล้วก็ลืมใช้ตอร์ปิโดด้วยนะครับ <laughs> อุตส่าห์แนะนำอย่างดีว่าจุดเด่นคือมีตอร์ปิโดแต่ลืมใช้ <laughs> แย่มาก เอาเป็นรอบหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวใช้ตอร์ปิโดให้ดู ตอร์ปิโดนี่ก็ถือว่าเป็น อาวุธที่โหดมากอะสำหรับเกมนี้เลยนะครับคือโดนไปสักสองนัดนี่ก็เจ็บอะ สักสองนัด เรือถึกๆอย่าง Battleship นี่โดนไปสัก สามนัดนะครับร้องแน่นอน โอเคเดี๋ยวไปตาหน้าเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ คงจะอีกนานแหละ ตานี้ครับ tier สี่มาเต็ม แลงลี่โฮโซ คองโง โอเค ก็ข้อดีนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ เกมนี้นะครับ ก็คือมันจะถ้าเราใช้อ่า เขาเรียกอะไรวะ อีเมลหรือ ไอ ดี เดียวกับ World of Tanks นะครับ อ่าก็คือมันจะ เชื่อมพรีเมียมถึงกันนะ ก็คือ อ่าถ้าอยู่ในหน้า ท่าเรือเนี่ยจะเห็นว่าผมมีพรีเมียมอยู่ประมาณสิบกว่าชั่วโมงนะครับ ก็คือผมได้เติมเล่น จริงๆผมเติมเล่น World of Tanks ไว้นะ เออ เมื่อเมื่อวานนะครับ ผมเติมเล่น World of Tanks ไว้นะครับ แต่พอเข้ามาดูเกมนี้เออมันมี มันมันเชื่อมกันอะ่ะ คือใช้ผมใช้อีเมลเดียวกันไง อีเมลเดียวกับที่ใช้เล่น World of Tanks นะครับ ใช้เล่นเกมนี้ด้วยนะครับ มันก็ เลยเชื่อมเฉพาะพรีเมียมนะ ถ้าเชื่อมเฉพาะพรีเมียมถึงกันนะครับ พวกโกอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้เชื่อมนะ ก็โอเคนะครับ โอเคเลยนะ แล้วก็เกมนี้รู้สึกจะเป็นเกมที่เงิน เงินหาง่ายนะครับ รู้สึกจบรอบหนึ่งเนี่ยได้เงินเยอะมากอะ่ะ ก็สำหรับด่านนี้นะครับเป็น Cap Capture สามจุด เอ บี ซี นะครับ ถ้า Point Cap ถึงรู้สึกจะถึงพันหรือเปล่า
The enemy team has taken the lead.
ถ้า Point Cap ถึงพันก่อนก็ ชนะไปนะครับทีมนั้น ตอนนี้ Enemy Team ได้สามร้อยเก้าแล้วนะครับ เขา cap จุด B ได้แล้ว ถ้าเขา cap เรื่อยๆ จุด B แล้วเราไม่ไป ยึดคืนเนี่ย เขาก็จะได้ point ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยิงไม่ถึง อย่าลืมนะว่าตานี้เรามีตอร์ปิโดนะครับ <laughs> เกือบลืมใช้อีกแล้ว โอเค แต่ว่าเราต้องไปใช้ใกล้ๆอ่ะ ใช้ตรงนี้มันไม่น่าจะโดน เอาละเว้ยยิงกันละเว้ย เอาบ้างดิ เอาบ้าง พุ่งไปเลย เฟรมไคเซอร์ ข้ามหัว พุ่งไปเลย โดนไหม โดนไหม อ้าว โดน โดนสี่นัดรวดครับ ยอด ยอด เอ๊ะจุด B ทำไมเรามองไม่เห็นใครเลยวะ เตรียมยิงตอร์ปิโดนะครับ อ๋อ ถ้าไม่เราก็ต้องมา cap คืนเหรอ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ก็คือ cap ทิ้งไว้แล้วก็ออกไปก็ได้นะ ออกไปจากวง cap วงวงที่ยึดเนี่ยครับ ก็จะได้ มันก็ยังได้แต้มอยู่ถ้า คู่ต่อสู้ไม่มายึดคืน ใจเข้าใจนะครับ ก็ผมก็ยังใหม่นะครับกับเกมนี้นะ ก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากเท่าไหร่นะครับ เหมือน World of Tanks เพราะว่าเล่นช่วงทดสอบ Closed Beta ก็เล่นไม่ไม่นานนะ ประมาณ ไม่ถึงอาทิตย์อะ
Our team has taken the lead.
ทีมเขายังนำอยู่ สี่ร้อย แต้มเลย โอ้นี่มัน หลาย หลายพอยต์มาเชียวนะ เอาตอร์ปิโดไปกินด้วย เดี๋ยวหมุนเรือแป๊บ ไปกิน เอากระสุนเราไปกินด้วย อืม โดนไปสองนัด เฮ้ยเดี๋ยวนะ ดูใครวะ อืม จมครับ เดี๋ยวรีบพลิกเรือกลับก่อน ได้ยิงได้ หยุดเรือตรงนี้เลยละกัน นั่นอะไรเอ่ย ฟีนิกซ์ โดนไม้ อืม โดนนัดหนึ่งวะ อืม ไฟไหม้ด้วย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ละ ยิงไปแล้ว ปิโดพร้อม อืม หนึ่งนัด สองนัด สุดยอด สุดยอด เขายิงกลับมาวะ เอื้อ เอื้อ สองนัด เข้า damage เอาปืนไป อ๋อ โดนไหมวะ ไม่โดน ถ้าโดนนัดหนึ่ง ออกจากแนวรบแถวนี้ก่อนดีกว่า ก็สำหรับ World of Warship นะครับ เป็นเกมที่ ผมว่าค่อนข้างช้านะ มันกว่าจะฆ่ากันได้ก็ค่อนข้างนานอยู่พอสมควรนะครับ เอาติดภูเขาอีก อืม เช็ดดู อ่า ผ่านภูเขาได้สักลูกเนาะ เซ็งมาก ครับครับรู้แล้วครับว่าจะชนครับหลบแล้วหลบแล้ว <laughs> เสียงเตือนนี่ก็ ยังเหมือนเรือจะระเบิดอะ โอ้โห โดนตอร์ปิโดยิง ใครมันจะแม่นขนาดนั้น นะตอร์ปิโดบ้าง แต่ถ้าอยู่ไกลเกินไปตอร์ปิโดมันก็จะ ไม่ถึงนะครับหมดมันจะหมดก่อนหมดพลังงาน หมดแรงนั่นเอง ครับก็ต้องอุ้ย ทำไมเขาเห็นเรา เขา สวยละ ไปก่อนละ ไปก่อนละ เร่งเครื่องเต็มกำลังเดินเครื่องเต็มกำลังหนีไปเลย หาฝนอะไรวะเนี่ย กิน Battleship ด้วยโคตรแข็ง อืมโดนกลางลำเรือโดนเท่าไหร่วะนะทำไมไม่ขึ้น damage อืมไฟไหม้ ไฟลุกไฟลุก ไม่โดนอีก ยิงไม่เข้าแล้วก็คงต้องยิงต่อไปนะครับ อืม ไปละ หลบแล้วหลบแล้ว แถวนี้มีแต่ Battleship เต็มเลยอะ สู้ไม่ได้นะเนี่ย Cruiser ตรงนั้น หักเรือแป๊บหักเรือแป๊บ ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย ทันดีมันต้องทันไม่ทันเว้ยเลือดลดไหมเนี่ยน่าจะไม่ลดนะรู้สึก เลือดไม่ลดครับ ใจนึกว่าจะลด มัน ปืนไม่ถึงว่ะ แย่จัง เราต้องเอาตอร์ปิโดไปยิงใส่ cruiser สองลำนี้ให้ได้ ไม่ใช่ cruiser battleship ไม่รู้ว่าระยะของตอร์ปิโดมันเท่าไหร่นะ ต้องลุ้นเอาว่ามันจะถึงไหม ไปละ ปืนธรรมดาบ้าง ปืนหน้าเต็มกำลังมาแล้วกระสุน หนึ่งนัด ไฟไหม้ด้วยไงล่ะ เรือนั้นนี่ไฟไหม้ง่ายเนอะ เอาไปอีก อืม อืมตอนนี้แต้มเรานำแล้วครับ ไปเลย เอายิงติด ภูเขานั่นไง ตอนนี้เขาเหลืออยู่สี่ลำนะครับ Battleship สาม Aircraft Carrier อีกหนึ่ง โอเคเดินหน้าเต็มกำลังโลด อ่า Battleship แถวนี้น่าจะมีอ่าสามลำเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่า เอ ซี มันอยู่ตรงไหนนะ เฮ้ยเบรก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  เอาออกมาแล้วครับ Battleship โดนไหมนะ โดนโดน ไฟไหม้ด้วย ไปอีก เอาไปอีก ตบ ตบอุ้ยไฟไหม้เหมือนกัน ซ่อมแป๊บ ต้องเลี่ยงเครื่องหนีนะครับ จังหวะนี้อยู่ไม่ได้แล้ว เอาตอร์ปิโดไปกิน ซะไอ้หนุ่ม ยิงตอร์ปิโดเสร็จแล้วก็หนีครับ อืม มาลุ้นกันว่าตอร์ปิโดจะโดนไหม อ้าวเขายิงติดภูเขา ซึ่งจะไม่โดนนะ เขาน่าจะหยุดเรือไว้ทัน ไม่เป็นไรโอเค อ้าวโดนนัดหนึ่งนะครับ สุดยอดโอ้โหยิงตอร์ปิโดโดนนี่มันรู้สึกดีมากอ่ะ อุ้ยถอยแป๊บถอยแป๊บ เรือบ้านี่ อะไรยังอยู่เหรอวะ ไฟไหม้ ไม่ไหม้เลย มีเครื่องบินมาบินแถวนี้เหรอ บินลาดตระเวน เอาไปกินนะครับ อืม ไฟไหม้ด้วย จม เอา อ๋อ ยึด ยึดฐานชนะนะครับ พอยชนะ โอเค โอเคอยู่นะครับ ดูครับ เงิน เก้าหมื่นสี่พัน นะครับ เยอะมาก นะครับ ดาวนี้ก็ ก็ถือว่าเยอะนะ ถ้าเทียบกับ World of Tanks แต่ว่าเกมนี้ก็รู้สึกจะใช้ดาวเยอะในการพัฒนา เออไม่ใช่วิจัยนะครับ วิจัยพวกเครื่อง เครื่องยนต์ปืนอะไรเงี้ย อุปกรณ์ก็ค่อนข้างจะใช้ดาวเยอะนิดหนึ่ง โอเค อ่า ผม level up นะครับ เลเวลจาก อ่า หกเป็นเจ็ดใช่ไหม ใช่ เลเวลเจ็ดทำอะไรได้บ้าง อ่า ได้พรีเมียมสองวันนะครับ อ๋อ นี่ไงพรีเมียมนะครับ ถ้าเลเวลเจ็ดเราจะได้พรีเมียมมาหนึ่งวันเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เมื่อกี้ผมมีอยู่ประมาณสิบกว่าชั่วโมง มันก็เลยให้ มันก็เลยกลายเป็นสองวันนะครับ ก็สำหรับ World of Tanks ก็ผมก็จะกลายเป็นสองวันเช่นกันนะครับ ก็โอเคเลยนะ ถ้าผมเลเวลแปดนะครับ ผมก็จะสามารถพลางพรางเรือได้ ทาสีพรางเรือได้อะไรเงี้ย เออ ได้เงินมาอีกเท่าไหร่เนี่ย สองล้าน อืม สุดยอด สุดยอด โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นคลิปที่ คลิปกลับมาอย่างเป็นทางการแล้วกันนะครับ กลับมาทำคลิปใน YouTube ต่อนะครับ หลังจากห่างหายไปเป็นเดือนเดือนอะไรเนี่ยนะครับ โอเคนะสำหรับท่านที่รอรับชมคลิป World of Tanks World of Tanks อยู่นะครับ ก็อดใจรอสักพักสักพักพักหนึ่งนะครับ ก็จะไปหาแรงบันดาลใจทำต่อให้นะครับ โอเค ก็คือช่วงนี้มันเป็นแบบเบื่อๆนะ World of Tanks นะครับ เบื่อเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ยังเล่นได้นะ แต่ว่าก็นะครับ ค่อนข้างจะมีความเหนื่อยหน่ายพอสมควรนะครับ ก็ต้องแบบว่ายังไงล่ะ หาแอนิเมะรถถังดูอะไรเงี้ย <laughs> ให้มันกระชุ่มกระชวยนะครับ อยากเล่นมีความรู้สึกอยากเล่นนะ แล้วก็จะกลับไปเล่นนะครับ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วครับ ขอจบคลิปลงเพลงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ติดตามกันได้ในคลิปหน้านะ บายฮะ